สหกรณ์ออมทรัพย์กรมชลประทานจำกัดได้ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2524 จนถึงปัจจุบันเป็นเวลา 44 ปี ที่สหกรณ์แห่งนี้ได้เข้ามามีบทบาทสำคัญต่อการพัฒนาความเป็นอยู่ของสมาชิกที่เป็นข้าราชการและเจ้าหน้าที่กรมชลประทานตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาสหกรณ์แห่งนี้ช่วยส่งเสริมให้สมาชิกออมทรัพย์จากเงินเดือนที่ได้รับและยกฐานะเศรษฐกิจและการดำรงชีพของสมาชิกให้ดียิ่งขึ้นสหกรณ์ออมทรัพย์กรมชลประทานจำกัดได้ผ่านช่วงเวลาสำคัญในการพัฒนาเติบโตและก้าวสู่การเป็นสหกรณ์ยุคใหม่ที่มีความมั่นคงและประสบความสำเร็จด้านจำนวนสมาชิกและสินทรัพย์ที่ได้ก้าวสู่การเป็นองค์กรขนาดใหญ่มีสมาชิกกว่า 25,531 คนมีสินทรัพย์มากกว่า 21,986.77 ล้านบาทมีจำนวนทุนเรือนหุ้นจำนวนเงินรับฝากจากสมาชิกการจ่ายเงินปันผลและสวัสดิการต่างๆแก่สมาชิกที่เพิ่มขึ้นทั้งนี้เพื่อการดำเนินงานที่มีประสิทธิภาพและประสิทธิผลภายใต้การดำเนินงานของคณะกรรมการชุดที่ 45 ประจำปี 2568 นำโดยนายวิทยาแก้วมีประธานกรรมการนายสำเริงแสงผู้วงหม่อมหลวงอนุมาตทองแถมและนายธรรมนูญคงสมุทรรองประธานกรรมการพร้อมกรรมการคณะทำงานรวม 14 ท่านและผู้ตรวจสอบกิจการ 3 ท่านดำเนินงานตามอำนาจหน้าที่ของแต่ละฝ่ายที่แบ่งออกเป็น 6 ด้านดังนี้ 1. คณะกรรมการอำนวยการ 2. คณะกรรมการเงินกู้ 3. คณะกรรมการศึกษา 4. คณะกรรมการปรับปรุงข้อบังคับระเบียบและประกาศ 5. คณะอนุกรรมการการลงทุน 6. คณะอนุกรรมการบริหารความเสี่ยงโดยมีผลการดำเนินงานสำคัญในปี 2568 ดังนี้คณะกรรมการอำนวยการลงทุนซื้อหุ้นกู้ตามที่คณะกรรมการพัฒนาสหกรณ์แห่งชาติกำหนดรวมเป็นเงิน 5,292.40 ล้านบาทอัตราดอกเบี้ยระหว่าง 1.90 ถึง 4.50% อายุหุ้นกู้ 3-15 ปีมีการลงทุนตามที่คณะกรรมการพัฒนาสหกรณ์แห่งชาติกำหนดไว้โดยลงทุนแล้ว 48.70% ยังเหลือเงินลงทุนเพื่อรักษาสภาพคล่อง 5,575.12 ล้านบาทโดยดอกเบี้ยจากการลงทุนซื้อตราสารหนี้พันธบัตรรัฐบาลถือหุ้นชสอ.และดอกเบี้ยเงินฝากธนาคารจำนวน 128.60 ล้านบาท สหกรณ์มีหุ้นชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์แห่งประเทศไทยจำกัด จำนวน 500 ล้านบาท 1 ล้านหุ้น ปรับลดต้นทุนทางการเงิน และค่าใช้จ่ายในการดำเนินงาน ส่งผลให้ผลประกอบการเป็นไปตามเป้าหมายที่วางไว้ สามารถจ่ายเงินปันผลให้สมาชิกได้ 4.65% คณะกรรมการเงินกู้ มีมาตรการให้ความช่วยเหลือสมาชิกที่เข้าโครงการปรับขยายงวดชำระหนี้ให้แก่สมาชิก เนื่องจากเกษียณอายุราชการ โดยมีนโยบายให้สมาชิกขอปรับขยายงวดชำระหนี้ได้ถึง 180 งวด หรืออายุสมาชิก 75 ปีบริบูรณ์ แล้วแต่เกณฑ์ใดจะถึงก่อน ทั้งนี้มีสมาชิกยื่นแสดงความจำนงในปี 2568 จำนวน 337 ราย อำนวยความสะดวกให้สมาชิกสามารถกู้เงินกู้สามัญชำระหนี้ธนาคาร และชำระหนี้ปิดบังคับคดีถึงปี 2568 โดยชำระหนี้ธนาคารจำนวน 160 ราย ชำระหนี้ปิดบังคับคดีจำนวน 464 รายสำหรับกรณีชำระหนี้ปิดบังคับคดี ยังสามารถช่วยต่อรองให้เจ้าหนี้ลดเงินต้นและดอกเบี้ยให้ลูกหนี้ได้เกินกว่า 30% ทั้งเงินต้นและดอกเบี้ย ให้คำแนะนำผู้ค้ำประกันที่ต้องชำระหนี้แทนผู้กู้ มาใช้โครงการทุนช่วยเหลือผู้ค้ำประกัน โครงการเงินกู้ช่วยเหลือค่าครองชีพ ในสถานการณ์ปัจจุบันที่สภาวะเศรษฐกิจสูงขึ้นส่งผลกระทบต่อค่าครองชีพของสมาชิก จึงมีมาตรการให้ความช่วยเหลือสมาชิกจำนวนเงินกู้ไม่เกิน 20,000 บาท ปลอดดอกเบี้ย เพื่ออำนวยความสะดวกรวดเร็วให้กับสมาชิก จึงอนุมัติการกู้เงินสามัญให้สมาชิกทุกวัน ในปีบัญชี 2568 สหกรณ์ให้เงินกู้แก่สมาชิก 3 ประเภท ระหว่างปี รวมทั้งสิ้น 8,990 ราย เป็นเงิน 6,496,558,444 บาท คิดเป็นร้อยละ 45.38 ของยอดลูกหนี้เงินกู้ รวม 14,314.32 ล้านบาทเศษ คณะกรรมการศึกษาให้ทุนสวัสดิการ 7 ประเภท รวม 23,889 ราย เป็นเงินทั้งสิ้น 93,280,894 บาท จัดทำโครงการสัมมนาเยี่ยมเยือนสมาชิกเพื่อพัฒนากิจกรรมเชิงสัมพันธ์ ระหว่างสมาชิกกับสหกรณ์ สร้างความรู้ ความเข้าใจ เกี่ยวกับระเบียบ ประกาศเงินกู้ เงินฝาก และสวัสดิการต่างๆของสหกรณ์ จัดโครงการสนับสนุนกิจกรรม ความรับผิดชอบต่อสังคม และสิ่งแวดล้อมขององค์กร โดยมอบอุปกรณ์การเรียนและการกีฬาให้กับโรงเรียนที่ขาดแคลน คณะกรรมการปรับปรุงข้อบังคับ ระเบียบ และประกาศ แก้ไขเพิ่มเติมข้อบังคับสหกรณ์ออมทรัพย์ กรมชลประทานจำกัด พ.ศ. 2557 หมวด 2 วัตถุประสงค์และขอบเขตแห่งการดำเนินกิจการ ข้อ 2 ข้อ 2/1 หมวด 4 การดำเนินงาน ข้อ 27 การจัดสรรกำไรสุทธิ หมวด 8 คณะกรรมการดำเนินการ ข้อ 74 การประชุมและองค์ประชุม ปรับปรุงระเบียบสหกรณ์ออมทรัพย์กรมชลประทานจำกัด จำนวน 7 เรื่อง ปรับปรุงประกาศสหกรณ์ออมทรัพย์กรมชลประทานจำกัด จำนวน 1 เรื่อง คณะอนุกรรมการการลงทุน จัดสรรเงินลงทุนในตราสารหนี้ไม่เกินทุนเรือนหุ้น รวมกับทุนสำรอง โดยมีการลงทุนทั้งสิ้น 5,792 ล้าน4แสนบาท คณะอนุกรรมการบริหารความเสี่ยง นโยบายและแผนบริหารความเสี่ยงของสหกรณ์ออมทรัพย์กรมชลประทานจำกัด ปีบัญชี 2568 ตามเกณฑ์มาตรฐานการบริหารจัดการสหกรณ์ออมทรัพย์มี 5 ด้าน คือ ด้านกลยุทธ์ ด้านสินเชื่อ ด้านการฝากและลงทุน ด้านสภาพคล่อง และด้านปฏิบัติการ 1. ความเสี่ยงด้านกลยุทธ์ ความเสี่ยงที่ยังเหลืออยู่ในระดับต่ำมากและต่ำปานกลาง เป็นความเสี่ยงที่สอชป.ยอมรับได้ 2. ความเสี่ยงด้านสินเชื่อ ความเสี่ยงที่ยังเหลืออยู่ในระดับต่ำมากและต่ำปานกลาง เป็นความเสี่ยงที่สอชป.ยอมรับได้ 3. ความเสี่ยงด้านการฝากและลงทุน ความเสี่ยงที่ยังเหลืออยู่ในระดับต่ำมาก ต่ำปานกลาง เป็นความเสี่ยงที่สอชป.ยอมรับได้ 4. ความเสี่ยงด้านสภาพคล่อง ความเสี่ยงที่ยังเหลืออยู่ในระดับต่ำมาก ต่ำปานกลาง เป็นความเสี่ยงที่สอชป.ยอมรับได้ 5. ความเสี่ยงด้านปฏิบัติการ ความเสี่ยงที่ยังเหลืออยู่ในระดับต่ำปานกลาง เป็นความเสี่ยงที่สอชป.ยอมรับได้ นอกจากนี้ยังมีคณะทำงานด้านต่างๆ ที่จะช่วยเสริมประสิทธิภาพการดำเนินงาน คณะทำงานเพื่อกำหนดนโยบายและระเบียบวิธีการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน ที่จะประกอบด้วย คณะกรรมการ ผู้จัดการ และเจ้าหน้าที่จัดทำนโยบาย ระเบียบ และแนวทางปฏิบัติ โดยสมาชิกต้องแสดงตน และมีหลักฐานครบถ้วนก่อนการทำธุรกรรม มีการควบคุมภายใน รายงานการทำธุรกรรม และเก็บรักษาข้อมูลของสมาชิกอย่างถูกต้อง และเป็นความลับ ทั้งนี้ในปี 2568 มีการทำธุรกรรมของสมาชิกที่ต้องรายงานปปง.จำนวน 11 ราย คณะทำงานด้านประชาสัมพันธ์ งดจัดพิมพ์วารสารข่าวรายเดือน ตั้งแต่ปีบัญชี 2569 เป็นต้นไป เริ่มตุลาคม 2568 ให้สมาชิกติดตามอ่านวารสารข่าว สอชป.และประกาศต่างๆ ผ่านช่องทางสื่อออนไลน์ของสหกรณ์เพื่อลดต้นทุนการผลิตวารสาร ลดค่าจัดส่งไปรษณีย์และร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการลดกระดาษขยะ เพื่อลดภาวะโลกร้อน และปัญหาด้านอื่นตามมา ช่องทางสื่อออนไลน์ของสหกรณ์มีดังนี้ www.ridsaving.com Facebook สหกรณ์ออมทรัพย์กรมชลประทานจำกัด แอป สอชป. RID Saving จัดทำสื่อประชาสัมพันธ์ เพื่อแจ้งข้อมูลสำคัญต่างๆ ได้แก่ ป้ายฟิวเจอร์บอร์ด โรลอัพ ติดตั้งที่สหกรณ์ สามเสน และปากเกร็ด และอินโฟกราฟิก ลงช่องทางสื่อออนไลน์ของสอชป.จัดทำกิจกรรมบนเพจ Facebook สอชป.สัมมนาสมาชิก ออกบูธ เชิญชวนสมาชิกและผู้สนใจ ร่วมกิจกรรมกับสอชป.รับของที่ระลึก ลุ้นของรางวัล เชิญชวนสมัครสมาชิกใหม่ รับของที่ระลึก จัดทำ VTR สอชป.ปี 2568 VTR ประกอบในวันประชุมใหญ่สามัญประจำปี 2568 นำเสนอผลงานของคณะกรรมการดำเนินการชุดที่ 45 ด้านสารสนเทศ สมาชิกสามารถตรวจสอบข้อมูลส่วนบุคคล ผ่านแอปสหกรณ์ออมทรัพย์กรมชลประทานจำกัด ทั้งข้อมูลส่วนบุคคล การชำระ การสรุปยอดรวม รวมทั้งข่าวสารสหกรณ์ เมื่อมีการเคลื่อนไหว จะมีระบบแจ้งเตือน สามารถทำธุรกรรมทางการเงิน ฝาก ถอน ผ่านแอปได้ด้วยตนเอง ติดตั้งกล้องวงจรปิด เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการรักษาความปลอดภัยของสหกรณ์ออมทรัพย์ กรมชลประทานจำกัดมากยิ่งขึ้น ผลการดำเนินงานทั้งหมดนี้ คือบทพิสูจน์ถึงความมุ่งมั่นตั้งใจ ความเสียสละ และความพร้อมทุ่มเทของคณะกรรมการชุดที่ 45 ประจำปี 2568 และฝ่ายจัดการสหกรณ์ออมทรัพย์กรมชลประทานจำกัดทุกคน ที่ยึดมั่นในอุดมการณ์และแนวทางปฏิบัติ ตามวิสัยทัศน์ที่ว่า เป็นสหกรณ์ออมทรัพย์ที่มั่นคงและทรงคุณค่า ธำรงไว้ซึ่งธรรมาภิบาล บริหารงานสู่ความเข้มแข็งอย่างยั่งยืน ส่งผลให้การบริหารงานที่ผ่านมา เป็นไปด้วยความโปร่งใส รอบคอบ และพัฒนาระบบรักษาความปลอดภัยของข้อมูล จนสร้างให้เกิดเป็นความเชื่อมั่น ไว้วางใจ ที่สมาชิกทุกคนมีให้ ต่อสหกรณ์ออมทรัพย์ ที่จะเป็นเสมือนหลักประกันอันมั่นคง เป็นที่พึ่งพาของสมาชิกทุกคนได้อย่างแท้จริง